สบายดีพี่น้อง สิแกงปลาทูเด้อ นี่ อันนี้ก็ใส่ปรุงหยังเรียบร้อยแล้วละ หัวข่า หัวสิงไค ใบมะกรูด ใส่เรียบร้อยแล้วละ ทุกอย่าง จะเอาปลาลง แต่ว่าบ่ได้แกงหมดดอก ปลานี่ก็ได้เบิ่งซื่อๆ
มาคิดว่าจะสิเทลงเบิดเลย
บ่แล้ว สอง สี่
เป็นปะที่ อ้า ลงนั้นเลย
หก
หกตัว
พอ หกตัว นี่ก็ไว้ ต้นหอมใส่ ผักนางตอกนางตู บัดปลาสุกเฮาจั่งผึกผักลง เนาะพี่น้อง ปิดไว้ก่อน
จ๊ะเอ๋น้องเมฆ สบายดีป้าลุง สวัสดีป้าลุงเร็ว อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ย่างเวิน ย่างเวิน อันนี้ สีส้มบ่มื้อนี้ สีส้ม เกิบกะบ่ใส่
ชุดกีฬา ปลากะสุกแล้วเด้อ สุกแล้วเด้อ แกงปลาแม่หมอนเด้อ เดี๋ยวก็เอาผักลง ครับ ต้นหอม ผักนางตู ลงไป ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ นี่ แบบนี้ บ่ต้องคนมัน ปลา ปลามันสิมุ่น แบบนี้ ผักหอมหยบ ถือว่าโอเค เฮาก็ได้กินเนาะ เดี๋ยวแม่หมอนซีมเด้อ แม่หมอนคิดว่าแม่หมอนปรุงพอดีเลย ใดๆ ยังบ่ได้เติมหยังอีก อื้อหือ สุดยอด แซ่บๆ แกงปลาทูแม่หมอน มาแล้วเรียบร้อย แกงปลาทู ใส่ต้นหอม ผักนางตู ส้มมะขามเปียก แซ่บๆ มาเด้อ มาเด้อ <laughs> กินนำกัน
เลย
มาแซ่บๆ แซ่บๆ แกงปลามื้อนี้ แกงอาหารทะเล ปลาอาหารทะเล กินอาหารทะเลมื้อนี้ มาเด้อ มาเด้อ ลูกหลานหมดทุกผู้ทุกคน ทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกกำลังใจแม่หมอนเนาะ มากินข้าวนำกัน เพื่อนๆ มิตรสหาย ทุกคำคอมเมนต์ มาเด้อ มาเด้อ อาก้อย สวัสดีใจเถอะบ่เนี่ย ข้าวคนหล่อ กินบ่นี่ฮะ เบิ่ง แกงปลาทูเนี่ย เอา กินคือน้ำซั่วไก่บ่ เผ็ดตัวหนึ่ง บ่ได้เฮ็ดเผ็ดหลาย นะเฮ้ยวิซื้อดีกว่า เอา เอาเนี่ย กินบ่เอา กินข้าวบ้ากระลายเนี่ยป้อนกับอันนี้ ซีนแห้งนี่แหละ มื้อเช้านะ มาลงมากินอีกบ่เอา แสดงว่าอิ่มบ่อยากละ เดี๋ยวนี้กินข้าวหลายแต่ตะเมกนะ กินนี่สวยๆจังเลยเพิ่นก็อยากกินอยู่เลยนะ เดี๋ยวนี้ถือว่ากินข้าวได้ นมนั่น ห่วยแน่แล้วนมน่ะบ่ปานใดเลยเด้อ <laughs> หายให้เจ้าเมื่อคืนเนี่ย ก็บ่ได้กินนะ ถอกถิ่มซื่อๆตื่นมามื้อเช้า บูดถิ่มแล้วได้ เฮ็ดได้ได <laughs> ก็บ่กินบ่ กินบ่ปลานี่บ่ กินปลาสมองดีได้ กินปลาเนี่ย รู้สึกนะก็เฮ้ย แกงใส่ต้นหอมเนี่ยก็แซ่บไปแบบหนึ่ง แกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บไปแบบหนึ่งเนาะ แกงปลาเนี่ย เรื่องเฮ็ดกินเนี่ย ใส่ผักพริกปลาแดกแป้งนัวคือกัน แต่รสชาติบ่คือกัน บ่แซ่บ ตัวแซ่บก็บ่แซ่บ บ่แซ่บเฮ็ดกินนะ ผู้เฮ็ดกินแซ่บนะ ตำแจ่วปลาแดกก็แซ่บ อยู่ซื่อๆนี่ก็เฮ้ย เฮ็ดอีหยังนั่นน่ะ บ่ หึ แม่โทรมาบ่ได้สนใจ บ่สนนำแม่ได้ เล่นเซย ปินนามาแม่ ปินนามาหาแม่แน่แม่ แม่มา <laughs> ลบหน้าเซย บ่สน เด็กน้อยบางคนน่ะแม่โทรมาเห็นหน้าแม่มันก็ไห้ใส่บากๆ เลยเนาะ นี่บ่สนเด้อ แต่แม่บ่ได้วนแม่เด้อ ยายเปิดคลิปอันแม่อ้นเพิ่นเบิ่ง เพิ่นได้ยินเสียงแม่อ้นเพิ่นเบิ่งก็มาส่องเบิ่ง มาส่องไม่มาส่องเบิ่งหน้าแม่เพิ่นน่ะ ในคลิปนะ เบิ่งคลิป <laughs> แล้วก็ไปบ่ได้สนนะ ทิ้งเอาถ่านใส่เตาเด้อ ยันไฟมอด ต้มข้าวให้หมาเด้อ ต้มข้าวให้หมาให้แมวนะ
เดี๋ยวเด็ก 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 เดี๋ยวเด็ก
อิ่มคักบ่ กินข้าว ฮะ บ่อยากแล้วบ่ ใส่ชุดสีส้ม ชุดกีฬาคักแท้มื้อนี้ หล่อแท้มื้อนี้ <laughs> หล่อแท้มื้อนี้ หล่อเป็นพิเศษเด้อมื้อนี้เด้อ ตื่นมาก็อาบน้ำ แต่งตัวหล่อ ข้าวเย็นนะ จะอุ่นแล้วก็กินมันหมด นั่น จะดื้อนะแม่บอกค่ะ น่ะ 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 ปีนขึ้นยังอีกบาดเนี่ย <laughs> ถึงข่อยเพียงมาคั่นข่อยซะ ข่อยสิมาคั่นท้องข่อย ขึ้นบ่ แพงบ่ แพงยายบ่ หืม กลางคืนน่ะนอนดึก กินดึก กินบ่ กินบ่เนี่ย กินบ่แม่สปอน กินบ่ แม่บ่ได้เฮ็ดเผ็ดเอง เอา เอาเลย ไม่แซ่ตีบักโกโก้อะนะ มันดื้อ เอาเนี่ย สดเนี่ย สดน้ำแกงนะ เอาบ่ โอ้ย เช้าบ่กินเลยยาย กินแล้วก็โถ้ย ดีเจอไป ดีเจอ ไป ดีเจอ องค์ก็เปลี่ยนก็ดีเจอลำวง
ฮอดแล้วเด้อแม่เด้อ ลาเด้อ
เอา คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเด้อลูกหลานหมดทุกผู้ทุกคน ขอบมกขอบใจทุกคำคอมเมนต์ที่เขามาส้มส่องแม่หมอนทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ โอเคบาย